สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดรวบสาวเปิดเฟซโพสต์ขายของเด็กเล่นราคาถูกให้โอนเงินแต่ไม่ส่งของเสียหาย7 ล้านเมื่อวันที่ 24 เมษายนพันตำรวจเอกนิพนธ์สุขนิยมผู้กำกับกกสสบกน. 8 พันตำรวจโทวานิช โรจนไพฑูรย์ร่วมกับกำลังชุดปฏิบัติการ1ร่วมจับกุมนางสาวแสงระวีหรืออ้อมอายุ 29 ปีฉ้อโกงประชาชนนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ปลอมโดยน่าจะเกิดความเสียหายแก่ผู้อื่นหรือประชาชนตามหมายจับศาลจังหวัดฉะเชิงเทราที่ 165/2563 ลงวันที่ 22 มิถุนายนสภ.สาวชะโงกจับกุมได้ที่ตำบลปากเพรียวอำเภอเมืองสระบุรีจังหวัดสระบุรีเมื่อเวลา 10:30 น.วันที่ 23 เมษายนที่ผ่านมาสืบเนื่องจากพลตำรวจตรีโชคชัยงามวงศ์ผบกน. 8 และพันตำรวจเอกดำรงศักดิ์สว่างงามรผบกน. 8 ดูแลงานสืบสวนสั่งการให้ชุดสืบสวนบกน. 8 เร่งรัดติดตามผู้ต้องหาตามหมายที่ก่อเหตุในพื้นที่จนกระทั่งได้มีการประสานข้อมูลหมายจับคดีฉ้อโกงประชาชนเนื่องจากมีผู้ต้องหาเปิดเฟซบุ๊กหลอกขายของสนามเด็กเล่นราคาถูกใช้ชื่อว่าแอนนาบีโกโดยมีสมาชิกกว่า 30,000 คนใช้ฉ้อโกงโดยได้ระบุว่าที่ตั้งร้านอยู่ในย่านบางขุนเทียนเขตจอมทองกรุงเทพมหานครอยู่ในพื้นที่รับผิดชอบของบกน. 8 ส่วนวิธีการจะใช้โพสต์ประกาศหลอกขายสินค้าประเภทของเล่นเสริมพัฒนาการในราคาชุดละ 990 บาททำให้เกิดความสนใจเนื่องจากเป็นสินค้าที่ราคาถูกจึงทำให้มีผู้เสียหายราวกว่า 500 รายที่สนใจหลงเชื่อโอนเงินเข้าไปยังบัญชีธนาคารชื่อบัญชีนางสาวแสงระวีเมื่อถึงกำหนดส่งสินค้าปรากฏว่าทางเพจไม่ได้ส่งสินค้าให้แต่อย่างใดจึงสืบสวนจนทราบว่าผู้ใช้เฟซบุ๊กดังกล่าวคือนางสาวแสงระวีหรืออ้อมอายุ 29 ปีจากนั้นจึงรวบรวมพยานหลักฐานจนกระทั่งทราบว่านางสาวแสงระวีอยู่ที่ตำบลปากเพรียวอำเภอเมืองสระบุรีจังหวัดสระบุรีจึงได้จับกุมตัวบริเวณดังกล่าวสอบสวนนางสาวแสงระวีให้การรับสารภาพว่าเป็นผู้ก่อเหตุดังกล่าวจริงโดยต้องการนำเงินมาใช้จ่ายเมื่อก่อเหตุก็หลบหนีคดีพนักงานขายของร้านทุกอย่าง 20 บาทที่จังหวัดสระบุรีก่อนถูกจับกุมได้ดังกล่าวแต่ชุดสืบสวนยังไม่ปักใจเชื่อว่าทำเพียงคนเดียวน่าจะมีผู้เกี่ยวข้องเพิ่มเติมโดยคาดว่าอาจจะมีแฟนของนางสาวแสงระวีร่วมก่อเหตุด้วยจะขยายผลจับกุมเพิ่มเติมอีกครั้งขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ